โอ้โห เก่งจังเลยเว้ย หันหน้ามาหน่อยสิ โอ้ย <laughs> อึบ เออ โอ้ย Ozone หาย อึบอึบ เจ๊เอ อึบอึบไป อึบอึบ อึบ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  Ozone เก่งว่ะ ถ้าเป็นสมัยแม่เด็กๆนี่แม่กลัวนะเนี่ย เฮ้ย เดินขึ้นไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย <laughs> ไป
สลิงอย่างนี้นี่สุดยอด
ไป ไอ้ปังแฟน Ozone ก็ไปเดินมาแล้วไม่ใช่หรอ ไป ทางเข้าลึกลับมากเลยใช่ไหมลูก
นี่มันเขาวงกตเลยอ่ะ
ไหน